นี่เดี๋ยวลองเล่นแบบหลายคนดู เออค้างเลย หลุดปะนี่
<laughs>
อ๋อยัง อันนี้คือไฟล์แมทตอนนี้กูเป็นหัวห้องนะเพราะมึงหลุดไงกูเลยกลายเป็นหัวห้องแทน
ใช่ใช่ <laughs> เอาสินสำเนาถูกต้อง
อะไรวะ อะไรสำเนาถูกต้องวะอ๋อ <laughs> ตัวละครกับปืน
<laughs> คือทีมสีแดง <laughs> สีน้ำเงินนะ
ทำไมไม่เจอคนนาทีวะเฮีย looking for player หาไม่เจอก็ไม่เจอวะ สำเนาถูกต้องไหม
<laughs>
เอ้ยนี่มัน เหี้ยลูกซองที่ไม่มีประโยชน์เลยนี่หว่า
เฮ้ย
เออมันคือลูกซองที่กากที่สุดในเกม
<laughs>
โหลดนานไม่พอไม่กระจอกก็มีปืนนี้เลย
hand cannon อะไรกูเห็นมันชื่อ hand cannon กูนึกว่าเป็นปืน คล้ายๆ magnum ไหมเนี่ย
no
เป็นลูกซองเฉยเลยมึงควรตั้งชื่อว่า hand cannon
เนี่ยมัน <laughs> แล้วเป็นแมกนัมมันต้องเป็นเรโวลเวอร์
Should be a cakewalk for you. Sending you the location.
ไม่ต้องหาย ไอ้เหลือครึ่งหลอดแล้ว จะตายต้องมันจะตายแล้ว
โทษทีออมสินมาแหละไปนี่มา
จะตายแล้วไอ้ตัวมึงครึ่งหลอดแล้วเว้ย
ยิงกัดกัว LMG Mounted and Loaded Let's go กระโดดไกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออมออมมาดูนี่ดิออม
ฮะ
เอามาดูตรงกูออมมันติดบั๊กเว้ย
ไหนวะ
<laughs> เนี่ย
อยู่ข้างในฮะ
<laughs>
เอ้าตายตายคาข้างในเลย ทุบทีเดียวนิ่งเลย โป๊ะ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 
อุ้ยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ติดพิษโอ้ติดพิษเออ
ไอ้เหี้ยตลกว่ะ <laughs> จุ่มเข้าไปเลย
เนี่ย มันไปเกิดอะไรข้างในนั้นวะนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฆ่าสครีมกัน
Watcher, that's our priority. Still got it.
Shut up
Taking out the plates.
อุ้ยอุ้ยมันวาร์ป เคลื่อนที่ด้วยวิธีการกระโดดข้าม
กระโดดข้าม
กระโดดข้ามเร็วกว่าวิ่งนะ เกมเหี้ยเนี่ย
มันคือการจำแล้วเว้ย มัน tracking ยังไงวะ เฮ้ยมัน tracking กระสุนกูไอ้ต้มเอ้ยมอสหกช่องมันเล็ง มึงเห็นว่าเวลากูเล็งนะกระสุนมันเลี้ยวเว้ย
<laughs> กระสุนเลี้ยว
อ๋อ
กระสุนฉลาด
smart ammo แต่กระสุนหายไป30แล้วนะต่อแม็กอะ
Oh, great, you're in. Try plugging me into a console and I might be able to access the mainframe of this place.
วับ เพิ่มกระสุนมาเนี่ย
Gaining access to the mainframe and powering everything up. This facility looks to have been built to monitor.
Reload ยิงโดนทุกนัด
Not so tough now, huh?
เฮ้ยทำไมกูเห็นตัวมึงอยู่ดีก็ระเบิด
ฮะ
คือมึงยิงใส่ไดโนเสาร์แล้วอยู่ดีตัวมันก็แบบเหมือนระเบิดตรงตีนมันระเบิด
Done. That wasn't too bad.
perk เพราะวะ เอาละไอ้เนี่ย smart ammo ก็ไม่ได้ smart ขนาดนั้นนะ ยิงติดนั่นทุกเม็ดเลย เอ้ย
Oh, I can't open this gate remotely,
Unlock server room
so you're gonna have to do it manually. It seems to have layered security, so you're gonna have to locate the consoles that unlock it.
อะไรวะ
A watcher! Somebody needs to take care of it.
เอ้ยเปิดประตู
กูไปฝั่ง
อ๋อกูเข้าผิดทาง
Stay sharp! Flat back!
เออกูเจอแฟลช แรงแหวก
Gotta get it on its back!
กูว่าเจอ นี่กูเจอนารูโตะไอ้แม่ง
Heads up! Flatback! Over there! Taking a stim. Last magazine!
โอ้ยไอ้ที่มันตามกูทันได้อยู่
Gotta find another way.
โอ้ทางตัน
ตายยังไม่ตายด้วยโอ้โห เกิน ต้องยิงอิด ต้องทำลายล้างจากภายใน ปึ๊บ เรียบร้อยเจอ shock grenade ไปนี่หว่ากูเอา shock grenade มานี่
That doesn't sound good.
หว่า
Security protocol got set off. No worries. Find a console and I'll deactivate it. What have we got here?
คือมันมีเลเซอร์เว้ยมันให้กูโดดข้ามแต่ นี่จะให้กูโดดข้ามยังไงวะ
อ้าว
hitbox กูใหญ่ขนาดนี้
ไดโนเสาร์กูหาเรื่องไงล่ะ
โอ้ โดนไดโนเสาร์ข่มขืนหลิว
อ๋อเรียบร้อยกระสุนหมด
กูมีสำรองอีกห้าแพ็ค
Okay, security deactivated.
เปิด
Please, stay there.
ก็ทุบ
ต้ม ตกไอ้สัตว์
อืม
เดินออกไปดูบ้านดิฝนตก
มันตก
มันตกเหรอวะไม่รู้อ่ะ
ทุบ
เหี้ย
ทุบ
พรุ่งนี้ร้อนแน่เหี้ยหลังจากฝนตก
ทุบ
ปกติมันก็ร้อนอยู่แล้ว
ทุบ ทุบ โรงงานระเบิด ไม่เจอกระสุนแล้ว yes ห้อง server room อยู่ไหนวะอยู่นี่เจอแล้ว
Great work. That does it for one of them. Now for the other one. Plugged in.
มาถึง แล้ว
You did it! The gate's opening. Ah, really needed that.
Reloading เก็บของให้หมด อ้าวประตูนี้เปิดด้วยนี่หว่า โอ้โห เอาไปกินเลย
เนี่ยตัวที่มัน กระทืบกูไป
เอาใหม่อีกลูกหนึ่ง มันบั๊กเหรอวะ
Heads up. Flatback. Over there.
อืม
Grenade!
จะตายแล้ว ติดพิษตายไป เจอกระสุนม่วงหน่อยเป็นไง
Whoa! This sure is a top-tier facility. Okay, find a console to plug me into, and I'll try to expose the servers.
Reload Objective
Investigate the server room ห้องนี้แน่เลย
เปิดประตูข้างใน เลี้ยวซ้าย
ไดโนเสาร์มาทำเหี้ยอะไรในโรงงานวะ
So the servers are stored in the big cooling tanks ahead, but transmitting the data would probably not work.
มา ทำงานไง ยุคโควิด work from home นาน
You're gonna have to send the servers themselves.
แล้วก็อัน นี้
This room should be connected to a plateau outside.
<coughs> รอนั่นค่อยเรียกมา ดีกว่า
If you call down some payload carriers, you should be able to move the servers outside and send them up to the gateway.
ปึ๊บ เอา เซิร์ฟเวอร์กลับบ้านเนี่ย
Great.
ขนเซิร์ฟเวอร์ กลับบ้าน
This area should do nicely. Let me know where you want the payloads.
อะไรวะ เอ้ายังไม่ได้เปิดเลย ยังไม่ได้กดเปิด
เอ้ากูกดเปิดแล้วไม่ใช่หรอ ไอ้ควย
เออ
And there we go.
ต้องกดอีกรอบเชี่ยโคตรหีเลย
เมื่อกี้เปิดประตูมั้ง
Easier than I thought.
อันนี้เปิดเซิร์ฟเวอร์
Wait. Crap. Oh,
เซิร์ฟเวอร์อันนึง เก็บได้ 2 อัน
crap, oh, crap, oh, crap. I must have done something wrong. It's counting down to a lockdown. Okay. Grab as many servers as you can before it closes on us.
4 นาที
ต้องควักให้หมดเว้ยต้องควักให้หมดเลย ขโมยเซิร์ฟเวอร์ไปสร้างเกม Minecraft
Minecraft อ่า
โอ้ยโอ้ย flashbang ไอ้เหี้ยโอ้มองไม่เห็น
101อัน เอ้าทำไมกูหยิบหอยต้มไม่ได้เนี่ย ของใครของมันด้วย
ไอ้นี่มั้งของกูมันใส่ไปสองอันแล้วอ่ะ
อ้าวเหรออ๋อโอเค
เออมันเต็มแล้ว
ว่าทำไมหยิบไม่ได้คิดว่าของใครของมัน
อีกอันหนึ่งกูเอาอยู่
Concentrate fire on the plates.
Reload เซิร์ฟเวอร์มันเยอะเนาะ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแอบมองเหรอแอบมองเหรอ แอบมองเหรอความลับทางการค้านะ
เหี้ยแบงค์
Minecraft อ่ะ
เออไม่จะเอา
อ่ะ
เซิร์ฟเวอร์ Minecraft
เซิร์ฟเวอร์ เอาไปทำโมเจงไงฮะ
ออกบ้านลมแรงไหม
ฮะไม่ได้ลมแรงแต่ฝนตกเลย
อ้าวของกูไม่ตกเลย ลมแม่งอย่างแรงเลยแม่งพัดรองเท้ากูปลิวนอกบ้านเลย
เขาบอกว่าพายุเข้าวันเนี้ย
รองเท้ากูไปแล้ว ออกนอกบ้านแล้ว
อะไรวะพัดอะไรไปวะพัดหมามึงเหรอ
อืม
พันหมา
ได้
เอาหมามึงกลับมาเหี้ยไปตามเร็ว
ไม่
หมดแล้วนะ
พาชาลีมา
ชาลีเหี้ยอะไรชาลีอยู่บ้านพ่อกูแล้ว
เท่าไหร่วะหกหกสี่ 24
กูอยากจะเล่นกับมัน
ครบละครบละ เออ
That should be more data than
เออโอ๊คมึงเคยเจอชาลีปะวะ
fantastic work.
ไม่เคยเคยเจอ
Servers are approaching the gateway as we speak.
ในรูป
Extraction point shouldn't be too far. I've marked them on your map.
หมาเหี้ย
Let me know when you've arrived and I'll get you a ship
อ่าเหี้ย
โอ้ย
ASAP.
แมวเหี้ยกว่าแมวไม่ชอบเล่นกับกูกูเดินเข้าบ้านไปแม่งก็เดินหนีกู มันไม่ยอมมาอยู่ห้องเดียวกับกูด้วย
กูดู เมจบแล้วที เมนานว่าเมปีที่แล้วไอ้
ดูเรื่องอะไร
นักรบสายบัว โคตรนานนี่
อะไรนะนักรบเหี้ยอะไรวะ
นักรบสายหื่นนะ
เรื่องอะไรวะ
รบสายป่วน
อ๋อ ไอ้เหี้ยนั่นน่ะเหรอ Number Six อะเนาะ
เออ
<laughs> เบอร์ซิก
มึงเอออะไรปะ
โลกุโก
เมดีอ่ะไม่อยากดูเลย
เฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอยู่อย่าอยู่ใกล้มันอย่าอยู่ใกล้มันติด
เหี้ยโรคจิตเลย
ไม่อยากดูไม่ใช่ไม่อยากดูเมดีไม่อยากดูเมตามกระแสไอ้เหี้ย
infected
เออไม่อยากดูใจครับแต่
เย็บผ้าพ่อมึงไงไอ้เหี้ยกูก็เย็บเป็นไอ้สัตว์
เดี๋ยว
กูเย็บเป็นไม่เห็นมีผู้หญิงมาขอให้กูเย็บเลยไม่เห็นมีคนมาให้กูเย็บคอสพงคอสเพลย์เหี้ยอะไรเลย
มึง บอใบไม้กับดอเด็กมึงเติมดอเด็กไปเลยก็ได้นะมันไม่ต้องเย็บเลย
เย็ดเป็ด
เย็ดเลย เย็ดเป็ดเลยอะ
มีใครที่นี่
โอ๊คคารามันเกสป่ะสนใจคารามันเกสป่ะ
โหเลือดคนเยอะเลย
ตอนเกมเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
สลิดเจ็ดไง
โอ้โหเหี้ย
แหม
เหี้ยเลยมึงจะฆ่ากูเหรอ
อีคิวิเตอร์อีกไอดีนะแต่ลิแปด
เฮ้ยแม่ มึงอย่าเล่นไหลได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อีคิวิเตอร์ไอ้เหี้ยกูไอ
เออ แต่ไม่ยอมทำอย่างไรให้ทำไอ้ก็ได้ก็ได้
โอ้โห เสียงมันแบบติดในลำคอ โลทุกคนไปเลยโล นึกเลยกูนึกไปแล้ว โปเกมอนจบ
ดูโปเกมอนจบภาคหนึ่งไอ้เหี้ยโอ๊ก ภาคล่าสุดสนุกเลยโปเกมอนแต่
สายป่วนจบไป
Sun and Moon ไม่สนุกเลยเว้ย
ภาคไหนตอนนี้เนี่ย
เออจอนนี่สนุกมากเว้ย
อืม
ดูในดูในถ้าอยากดูแบบประหยัดเวลาเที่ยวกูดูใน Netflix อะประหยัดเวลาสุดแล้ว
โอ้ยสั่นสั่น
โอ้โหจอมสัน
แม่งข้ามทุกอย่างไอ้เหี้ย
กูดู
แสดงมันต้องมีตัวอะไรมา
ดูนรกสายป่วนตั้งแต่เที่ยงอ่ะจนทุ่มหนึ่ง จบแล้ว กูเห็นได้หลิวออนยูกิกูจะเข้าไปจะเล่นด้วยเอ้ยไม่ไหวว่ะเหี้ย ดู ดูยาว มันก็เห็นสลิด6นะสลิด7สลิด8สลิด4สลิดเหี้ยอะไรเยอะแยะ
สลิด สลิด10คือสลิด สลิดลงกรใช่ไหมชื่อสลิดลงกร
ไอดีเต็มที่ก็3เด็ก30 10ไอดีก็30เด็กแล้วมั้งไอ้
จริงๆอะสามไอสาม deck อะ คือแม่งใช้คอร์เยอะมากอะนะเว้ยถ้า ID ละ deck อะ ถ้า ID ละ deck มันประหยัดนะเว้ย
ใช่ประหยัดนะ เออเหี้ย
เพราะสุดท้ายสิ่งที่มึงหาก็คือของสามัญเนี่ยครับ
แต่ มึงเข้าใจปะเวลาถ้าสร้างไอดีใหม่มึงต้องโหลด5
เอา
กิกอ่ะ พ่อมึงไงสัส
มาบ้านคุณเพราะว่ามึงมานั่งทำไอ้นี่ใช่ไหม
เออใช่ ทรมานมากเลยนะสัตว์ต้องรอ
จงหายไป
1 ชั่วโมง ครึ่ง
จงหายไป ตลกว่ะจงหายไปอืม
ร้อนใช่ไหม ข้างนอกอย่างเย็นเลยเหี้ย อย่างร้อน
ข้างในอย่างยอกเลยข้างนอกอย่างเย็นเลย
ในหลังยอกข้างนอกอย่างเย็น